สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งครับ ผมเซลล์ออฟ NETA นะครับ เหมือนเดิมเลยครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาทำคอนเทนต์อะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาชี้แจงในเรื่องของการใช้งานของระบบหน้าจอนะครับ ผมจะเรียกว่าหน้าจอแท็บเล็ตของรถ NETA V นะครับ ว่าใช้งานยังไงบ้าง ผมจะมาลงรายละเอียด detail ให้นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อไปแล้วแล้ว ยังมีปัญหากับการใช้งานในหน้าจออยู่ว่าฟังก์ชันนี้คืออะไรนะครับ วันรับรถเซลล์ออฟหรือเซลล์ท่านอื่นที่คุณลูกค้าซื้อรถไปแล้วเนี่ยอาจจะบอกไปแล้ว แต่มีการลืมกันขึ้นมานะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตามผมมาครับ หลังจากเราขึ้นรถมาแล้วนะครับสตาร์ทรถเรียบร้อยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ที่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องทำแน่นอนก็คือเปิดแอร์ก่อนเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวเราเองนั้นร้อนนะครับ ซึ่งการเปิดปิดแอร์นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ สัญลักษณ์บนหน้าจอก็จะเป็นในเรื่องของตัวรูปพัดลมตัวนี้นั่นเองนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ หน้าจอบอกในเรื่องตัวสถานะอะไรบ้างนะครับ อย่างณตอนนี้พัดลมอยู่ที่ ยี่สิบสอง อ่า อยู่ที่เบอร์สอง อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศานะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถปรับความแรงของลมพัดลมได้สูงสุดคือเบอร์เจ็ด นี่เลยนะครับ เบอร์เจ็ดหนาว อ่า ลดลงมาหน่อยนะครับ ต่ำสุดของอุณหภูมินะครับ คือ สิบแปด องศา มากสุดของอุณหภูมิที่เย็นนะครับ คือ ยี่สิบสาม องศา ถ้าเกินกว่านั้นแล้วนะครับ จะเป็นอุณหภูมิร้อนหรือว่าลมอุ่นๆนั่นเองนะฮะ สังเกตจากเวลาเราเปิดลมเย็น นี่ฮะ ตัวหน้าจอจะขึ้นเป็นลมสีฟ้านะครับ ถ้าเป็นลมอุ่นหรือลมร้อนเมื่อไหร่ก็จะเป็นสีแดงนะครับ หลังจากเปิดแอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาทำอะไรบนหน้าจอบ้างนะครับ ผมขออนุญาตกลับมาที่หน้าเดิมก่อนนะครับ อ่า หน้าหลักของเรานะครับ จริงๆเนี่ยนะครับ มันจะเปิดมาด้วยหน้าตาแบบนี้ ปุ่มโฮมก็คือรูปสัญลักษณ์บ้านนะครับ ตรงนี้จะบอกในเรื่องตัวค่าเฉลี่ยการกินพลังงานไฟแบตเตอรี่ของเรานะครับ เปรียบเสมือนรถยนต์ที่กินน้ำมันนั่นแหละนะครับ ถ้าเราเท้าหนักหน่อยนะครับ อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันก็เยอะหน่อยนะครับ สิบ กิโลลิตร เก้า กิโลลิตร สิบสอง กิโลลิตร ถ้าเราเท้าเบาหน่อยอาจจะไม่ได้ไกลถึง สิบหก สิบเจ็ด กิโลลิตร แต่เปลี่ยนจากกิโลลิตรมาเป็นกิโลวัตต์ฮาวแทนสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ การสลับข้อมูลขับขี่นะครับ ตัวเนี้ยถ้ากรณีเรากดสลับนะครับ ตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการสลับข้อมูลสถานะการใช้พลังงานในเรื่องของตัวรถ ก็คือพลังงานไฟนั่นแหละนะครับ ผมกดหนึ่งครั้ง อย่างณตอนนี้นะครับ มันจะขึ้นเลยครับว่า หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดห้า แอมป์ มันขึ้นจากอะไรทั้งที่เรายังไม่ได้เหยียบคันเร่งเลย แน่นอนครับว่าเราเปิดแอร์ในรถ ซึ่งมันเป็นการกินพลังงานไฟที่น้อยนิดมากๆนะครับ ซึ่งถ้าเราเปิดแค่เนี้ย เราเปิดทิ้งไว้เลยนะครับ อัตราเฉลี่ยการกินไฟนะครับ ที่เคยทดสอบมาคือ หนึ่ง ชั่วโมง ต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองจะกินพลังงานแค่นี้จริงๆนะครับ ส่วนอื่นๆล่ะ ถ้าผมกดสลับไปอีกหนึ่งครั้งครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกในเรื่องของตัวค่าในเรื่องของตัวแรงดัน ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ อ่าสามร้อยหกสิบแปด ซึ่งมันก็จะ balance กันกับตัวพลังงานที่เหลือก็คือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวนี้คือจะบอกระยะทางที่เหลือที่วิ่งได้ของแบตเตอรี่ที่เหลือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รถคันนี้วิ่งได้อีก สองร้อยห้าสิบหก กิโล นะครับ ซึ่งเรามาสามารถกดสลับข้อมูลขับขี่ตรงนี้ได้นะครับ ส่วนการ reset ข้อมูลขับขี่ครับ ถ้ากรณีคุณลูกค้าอยากจะตั้งค่าว่านะครับ อย่างวันนี้เราขับรถ ไปกลับทำงาน เราใช้ระยะทางเท่าไหร่ คุณลูกค้าสามารถกด reset ปุ่มทริปตัวนี้ได้ แต่เผอิญว่าตอนนี้รถคันนี้มันเป็นรถโชว์นะครับ ปุ่มทริปมันก็อยู่ที่ศูนย์อยู่นะครับ แต่ถ้ากรณีมันขึ้นตัวเลขมาแล้ว เราต้องการ reset แล้วก็แค่กดแตะตรงนี้หนึ่งครั้ง เท่านั้นเองนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ เราต้องจิ้มเข้าไปว่ามีอะไรบ้าง แน่นอนครับ มันจะข้ามมาที่หน้าหลักของเราที่เราจะใช้งานเป็นประจำเวลาเราขับขี่รถยนต์ ก็คือหน้ารูปสัญลักษณ์ตัวรถที่มีรูปเฟืองนั่นแหละครับ ก็คือรูปการตั้งค่านะครับ โดยปกติถ้าอยู่หน้านี้ เราจิ้มมาที่ตรงนี้ก็ได้ เราแตะที่ตรงนี้ก็ได้ครับ เราไม่จำเป็นต้องมาที่อื่นๆ มันก็จะมาหน้าเดียวกัน ซึ่งหน้าแรกนะครับ มันจะบอกในเรื่องตัวสถานะการชาร์จ นะครับ ตรงนี้จะบอกอะไรบ้างครับ กดสามารถกดเริ่มชาร์จ หรือกดกรณีชาร์จเสร็จแล้ว ในหน้าจอแท็บเล็ตหลักของเราตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ หรือการกดปลดล็อก หรือกดล็อกหัวชาร์จ เราสามารถ กดจากตรงนี้ได้เช่นกัน หลายคนจะจะเจอปัญหาตรงที่ว่าบางครั้งเนี่ยกลับบ้านไปลืมเผอิญว่าไป ชาร์จรถ แล้วล็อกอ่าปลดล็อกรถธรรมดาแล้วนะครับ หัวหัวชาร์จไม่ปลดล็อกด้วยนะครับ หลายคนต้องไม่ลืมว่าในหน้าจอมันจะมีในเรื่องของตัวฟังก์ชันการปลดล็อกอีกหนึ่งฟังก์ชัน เราสามารถมาแตะตรงนี้เพื่อปลดล็อกได้ ถ้ากรณีแตะตรงนี้ปลดล็อกไม่ได้แล้ว ค่อยไปที่ใช้ตัวปลดล็อกฉุกเฉินแบบ manual ที่อยู่ตรงใต้ฝากระโปรงรถคือเวลาดึงสลักนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องไม่ลืมนะนะครับ คุณลูกค้านะครับ การชาร์จมันจะมีการปลดล็อกในหน้าจอด้วย ปลดล็อกแรกปลดล็อกรถก่อน ถ้าดึงไม่ออกนะครับ อย่าเขย่า เน้นย้ำเลยอย่าเขย่าหัวชาร์จนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวเคียวล็อกมันหักนะครับ ให้เรามากดปลดล็อกตัวนี้หนึ่งครั้งณตอนนี้คือมันสถานะมันปิดอยู่ไง เพราะว่า เเราไม่ได้เสียบหัวชาร์จไว้ ส่วนการนัดหมายการชาร์จก็คือการตั้งเวลาการชาร์จนั่นเอง คุณลูกค้าอาจจะกลับบ้านมาถึงบ้านตั้งแต่สามโมงหรือสี่โมงก็แล้วแต่นะครับ คุณลูกค้าสามารถตั้งเวลาให้เริ่มชาร์จได้ นะครับจะกี่โมงก็แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ยี่สิบสองนาฬิกาหรือว่าสี่ทุ่ม ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเป็นหลังสี่ทุ่มค่าไฟจะถูกกว่าช่วงเวลาปกติ ถ้าเราติดตั้งมิเตอร์ที่เป็นแบบประเภท ที โอ ยู นะครับ เราอาจจะเรียกว่าสี่ทุ่มก็ได้นะครับ แล้วเรากดโอเค ทุกครั้งที่เราเสียบเข้าไปนะครับ ไฟสามขีดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวกล้องตามมาตรงนี้นิดนึง โดยปกติถ้าเป็นการ standby รอชาร์จเนี่ย ไฟตรงนี้จะกระพริบเป็นสีส้ม คือรอเวลาการชาร์จ ยังไม่เริ่มการชาร์จ แต่ถ้าเมื่อไหร่ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเมื่อไหร่นะครับ สถานะมันจะเปลี่ยนจากไฟส้มเป็นเขียวกระพริบ นั่นหมายความว่ารถเริ่มทำการชาร์จไฟเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้ากรณีลูกค้าจะใช้ลูกค้าก็ต้องมาเลือกตรงนี้ด้วย เปิดปิดตรงนี้นะครับ อ่า ส่วนฟังก์ชันถัดมาแหล่งจ่ายไฟภายนอก อันนี้จะเป็นการกรณีเราใช้อุปกรณ์สาย วี ทู แอล นะครับ เราสามารถดึงกระแสไฟจากแบตเตอรี่ในตัวรถนะครับ ไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าข้างนอกได้ด้วย เพียงเรามีอุปกรณ์ วี ทู แอล นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นอยู่บนมุมจอให้ดูนะครับ ว่าสาย วี ทู แอล มีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ หัวฝั่งหนึ่งจะเป็นหัวที่เสียบกับหัวชาร์จเรานั่นแหละ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นปลั๊ก ซึ่งรองรับนะครับในเรื่องของตัววัตต์ที่ปล่อยกระแสไฟได้สูงสุดก็คือ สามพันห้าร้อย วัตต์ คือคุณลูกค้าเนี่ยเสียบปุ๊บ แล้วมาเปิดใช้ฟังก์ชันนี้ สามารถเอาไฟออกไปใช้ด้านนอกได้เลย ใช้ในสถานการณ์ไหนบ้างครับ อาจจะไปแคมปิ้งตั้งเตากินหมูกระทะ หรือแม้กระทั่ง วันนี้ไฟที่บ้านดับ โอเคไม่เป็นไรเรามีรถไฟฟ้าอยู่เหมือนเรามี power bank เคลื่อนที่ครับคุณลูกค้า เสียบ วี ทู แอล เข้าไปนะครับ หัวชาร์จหัวที่เสียบปลั๊กเนี่ย คุณลูกค้าก็เสียบปลั๊กพัดลม จะสองเครื่องสามเครื่องได้เลยนะครับ แต่ต้องไม่เกิน สามพันห้าร้อย วัตต์ อ่า อันนี้คือข้อดีของรถไฟฟ้าเลยครับ รถไฟดับบ้านอื่นร้อนกัน บ้านเราไม่ร้อน อืม อ่ะ โอเค มาที่หน้าถัดมาครับ นะฮะ สถานะเดียวกันเลยครับ เมื่อกี้เราอยู่ในเรื่องของหน้าการชาร์จ ทีนี้ผมขออนุญาตพาไปที่การตั้งค่ารถยนต์ตัวนี้ เข้ามาแล้ว การสลับข้อมูลขับขี่รีเซ็ตข้อมูล เหมือนหน้าหลักเลยที่ผมที่ผมแตะให้ดูตรงนี้ เหมือนกันเลยครับทำงานเดียวกันเลยครับ ย้อนกอกลับไปดูนิดนึง อ่า การตั้งค่ารถยนต์นอกเหนือจากตรงนี้ครับ ล็อกการตั้งค่าล็อกฟังก์ชันประตูรถอัตโนมัติขณะขับรถ โอเค อันนี้เราเปิดไว้ standard เลยครับ โหมดการขับขี่ตั้งค่าโหมดขับขี่การขับขี่เนี่ย ฟังก์ชันเนี้ยนะครับ เราสามารถตั้งได้ระหว่าง อ่า เราสามารถเซตระหว่างขับขี่ได้ตลอดเลยว่าเราจะขับเป็นโหมดปกติหรือว่า D normal ธรรมดา หรือจะเป็นโหมดสปอร์ต ซึ่งมีข้อแตกต่างกันครับ โหมดปกติเนี่ยเวลาเราเข้าเกียร์นะครับ ตัว P ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว D แต่ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตก็จะเป็นตัว S ซึ่งโหมด D Sport เนี่ยจะขับได้ความเร็วว่าจะล็อกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เท่านั้น แต่ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตครับ เวลาเราเข้าเกียร์สัญลักษณ์เป็นรูป S ขึ้น เวลาเราขับขี่เนี่ยความเร็วจะได้สูงสุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตัวนี้จะล็อกไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ อย่างที่ผมเคยบอกไปคลิปกันก่อนแล้วครับว่าทำไมเราถึงล็อกความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เพราะถ้าเราไม่ล็อกความเร็วครับ ระยะทางก็จะไม่ใกล้เคียงกับ สามร้อยแปดสิบสี่ เลย เพราะคุณลูกค้าก็จะเหยียบรถเพลินๆไปเลยฮะ สุดท้ายกินไฟเยอะระยะทางก็หายไปเยอะ ลูกสู้เราขับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครับในโหมดสปอร์ตนะคุณคุณลูกค้า ยาวๆไปเลย สาม ชั่วโมงนี้ผมทดลองมาด้วยตัวผมเองนะนะครับ แบตเตอรี่หายไป หกสิบ กว่ากิโล ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าผมขับไปกลับ สาม ชั่วโมงเนี่ยผมไปกลับสุพรรณบุรีครับ จากโชว์รูมผมนะนะครับระยะทางหายไป หกสิบ โล ขับครั้งหนึ่งชาร์จครั้งหนึ่งผมขับโหมดสปอร์ตได้ไม่ต่ำกว่าสามร้อยโลโอ้โหแค่นี้ก็เหลือเฟือครับ นะฮะหลายหลายหลายรุ่นนะครับที่อาจจะทำในเรื่องของตัวฟังก์ชันระยะทางที่ไกลหน่อยแต่ไม่ได้ล็อกความเร็วผมเชื่อเลยว่า รถไฟฟ้ามันเป็นอะไรที่ขับสนุก ลูกค้าเหยียบเพลินแน่นอนอันนี้คือข้อดีนะผมให้มองเป็นข้อดีอย่ามองเป็นข้อด้อยนะครับผมว่ามันดีมากๆสำหรับรถลูกค้าเองนะครับอีกอย่างหนึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไปอยู่แล้วคือไม่โดนใบสั่ง เพราะเราขับความเร็วไม่ได้สูงมากและปลอดภัยกับชีวิตกลับบ้านหาครอบครัวแบบสบายใจครับอ่ะโอเค นอกเหนือจากโหมดการขับขี่พวกนี้แล้วนะครับ นี่ดี normal กับสปอร์ตนะครับ อันต่อมาคือไฟส่องนำทางหลังจากดับเครื่องยนต์ คุณลูกค้าจะเปิดหรือไม่ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าเลยหลังจากผมดับรถเรียบร้อยนะครับอยากให้ไฟหน้ารถเนี่ยส่องไว้สักสามสิบวิไหม หรือหกสิบวิดีเพื่อที่ระหว่างเราล็อกรถเสร็จปุ๊บบ้านเรามืด เรามีแสงไฟจากรถนำทางหยิบกุญแจบ้าน นู่นนี่นั่นจนไม่ให้มันมืดเกินไปพอครบระยะเวลาสามสิบ หกสิบวิ เดี๋ยวไฟหน้าก็ดับเอง ดีนะผมว่าโหมดฟังก์ชันนี้ดีนะครับใช้ไม่ใช้ขึ้นอยู่กับความเคยชินของลูกค้าแต่ถ้าได้ใช้แล้วลูกค้าจะไม่อยากปิดฟังก์ชันนี้เลยครับ ไฟหน้าปรับระดับไฟหน้าปรับระดับไฟหน้าอ่า ทำไมมันถึงปรับไม่ได้ล่ะแน่นอนเรายังไม่ได้เปิดไฟเลย ใช่ไหมหลายคนเคยกลับมานะว่าขับรถอ่าเอารับรถไปแล้วเนี่ย อีกวันหนึ่งไลน์กลับมาถามเลย น้องอ๊อฟครับ ไฟหน้าเปิดตรงไหนพี่ลืมไปแล้วผมย้ำให้อีกทีหนึ่ง เข้าที่ฟังก์ชันนี้ครับข้างๆกับรูปสัญลักษณ์พัดลมตัวนี้เลยรูปรถเนี่ยแหละครับ แตะหนึ่งครั้ง เปิดปิดไฟหน้าจากตรงนี้ครับ off ก็คือปิดนะครับ แตะหนึ่งตรงนี้จะเป็นไฟ daytime daytime จะเป็น แอล อี ดี อันนี้คือไฟหน้าแต่ถ้าคุณลูกค้าตั้งไว้ออโต้ล่ะครับ มันจะวัดแสงให้เองโดยอัตโนมัติเลย วัดแสงให้เองโดยอัตโนมัติในความหมายก็คือ ถ้าเราขับไปในสถานที่ที่แสงเริ่มสลัวหรือน้อยแล้วขับรถลงอุโมงค์ขับเข้าห้าง รถมันจะวัดแสงโดยการเปิดไฟหน้าให้เองครับโดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลา เข้าจอจิ้มเข้าจอจิ้ม อันนี้พอเปิดไฟหน้าแล้วใช่ไหมครับอ่ะผมขออยู่หน้าเดิมก่อนนะเมื่อกี้มาที่หน้าเปิดไฟผมตั้งไว้ที่ออโต้ เมื่อกี้นะครับในในฟังก์ชันตรงนี้มันจะมีคำว่าระดับไฟหน้าระดับไฟหน้ามีให้เลือกตั้งแต่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์นี่คือเลเวลความสูงของไฟหน้าปกตินะครับ อ่ะ กล้องเห็นไหมเห็นเห็นตรงรถข้างหน้าไหมเห็นไฟหน้าไหมอ่ะอันนี้นะครับ อยู่ประมาณอ่าล้อนี้นะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอากล้องกลับมานะผมตั้งไว้ที่ระดับหนึ่ง ไฟต่ำลงไหม สอง ต่ำลงใช่ไหมฮะ สาม ต่ำลงเรื่อยๆเลยแต่ถ้าผมปรับมาสู่ล่ะ เฮ้นะครับ ทีเนี้ย ต่ำลงเพื่ออะไรครับ เพื่อที่ บางทีเนี่ยเราขับรถของเราเนี่ยแหละ แต่เผอิญวันนี้เราบรรทุกของ มันทำให้หน้ารถเราเชิด ลอยหน่อยนะครับ ไฟก็จะไปแยงคันข้างหน้าแล้วนะครับ ตรงนี้เราแก้ไขวิธีง่ายคือ ปรับระดับไฟหน้าลงนะครับหรี่มันลงมาเพื่อไม่ให้ไปรบกวนสายตาคันอื่นๆเขานะแต่ถ้าเราไม่ได้บรรทุกของเยอะมากจนหน้ามันลอยแบบ แสงไฟไปพุ่งเข้าตาคันอื่น ก็ตั้งไว้ที่ศูนย์ ตั้งไว้ที่ศูนย์ได้นะครับ นี่ เนี่ย ตั้งไว้ที่ศูนย์นะนะครับ อันนี้คือมาตรฐานเลยนะครับ อ ขอกลับมาหน้านี้ก่อนนะ การตั้งค่ารถยนต์เหมือนเดิม เมื่อกี้คือระดับไฟหน้า รีไซเคิลพลังงานก็คือ regen นะครับ รีไซเคิลพลังงานเนี่ยถ้าเป็นระดับเบานะครับ ก็คือระดับหนึ่งตัวนี้ อ่า ระดับ ปานกลางก็จะเป็นเลขสองตัวนี้ ระดับแรง ก็จะเป็นเลขสามตัวนี้นะครับ เบาปานกลางและแรง ต่างกันอย่างไร ระดับเบานะ เวลาผมเหยียบคันเร่งนะครับขับปั๊บ ผมถอนเท้าจากคันเร่งรถมันก็จะไหล ไปตามแรงเฉื่อยที่ลูกค้าขับมาเปรียบเสมือนเราขับรถเกียร์ออโต้ธรรมดา แต่ถ้าผมตั้งเป็นระดับสองหรือระดับแรงไปเลยล่ะ เวลาผมปล่อยเท้าจากคันเร่ง ผมแทบไม่ต้องใช้เบรกเลยครับ รถมันจะหน่วงอ่ามอเตอร์มันจะหน่วงชะลอความเร็วไปในตัวให้เรา ในจังหวะที่มอเตอร์หมุนหน่วงนะครับ นั่นคือการดึงกระแสไฟกลับมายังแบตเตอรี่ด้วย ที่อยู่ใต้ท้องรถคือแบตเตอรี่ในการขับเคลื่อน ยิ่งหน่วงเยอะ ยิ่ง regen พลังงานเราเยอะครับ อยู่ที่ว่าคุณลูกค้าคุ้นเคยหรือชินแบบไหนเลือกได้เลยครับ ว่าเราใช้ระดับไหนแต่โดยส่วนตัวผมอะครับ ถ้าขับในเมืองเนี่ยผมใช้ระดับเบา เพราะสุดท้ายได้กลับบ้านมาแล้วก็มีที่ชาร์จ ไม่ต้องซีเรียสหรือเราขับไปที่ไหนมาไหนก็แล้วแต่นะครับ คือผมเป็นคนที่ขับเน้นขับสนุก ไหนๆเราก็ได้รถที่ประหยัดมาใช้งานแล้ว ขอสนุกบ้าง หลังจากไม่ค่อยได้ขับสนุกกับรถน้ำมันครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้น้ำมันมันจะขึ้นเยอะแค่ไหน ใช่ไหมรถไฟฟ้า ตอบโจทย์ที่สุดครับ อ่า อันนี้คือการตั้งค่ารีไซเคิลพลังงานนะครับ ส่วนตัวนี้ การตรวจสอบความผิดปกติของลมยางนะครับ ก็คือระบบ ที พี เอ็ม เอส ที่ผมเคยแจ้งไปแล้วครับว่ารถของเรามีระบบ ที พี เอ็ม เอส ด้วยนะครับ เป็นการแจ้งเตือนความผิดปกติของลมยาง แต่ของเรานะครับ อาจจะยังไม่ได้แจ้งถึงในระดับที่ว่าล้อหน้าลมยางเท่านี้ล้อซ้ายลมยางเท่านี้นะครับ จะแจ้งเตือนแค่ว่าถ้ามีล้อใดล้อหนึ่งนะครับลมลมยางต่ำกว่าเกณฑ์ปกติของล้ออื่นๆนะครับ ทางตัวรถเนี่ยครับจะมีสัญลักษณ์ไฟสีเหลืองขึ้นตรงขอบตรงนี้ ให้ลูกค้าเข้าที่ปั๊มน้ำมันหรือเข้าที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ไปเช็คลมยางดูทั้งสี่ล้อนะครับ พื้นฐานนะครับสำหรับรถเก๋งคือ สาม สิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ ประมาณนี้ครับไม่เกินนี้แล้วแต่เราอยากได้ความนุ่มหรือความแข็งขึ้นมาหน่อยเราเติมได้แต่ส่วนตัวผมรถคันนี้นะครับรถ Neta เนี่ยออกจากโชว์รูมเนี่ยคือสามสิบสองทุกคัน นะครับคือ feel กำลังดีเลยนะครับแต่ถ้าอยากได้แข็งกว่านี้ก็เพิ่มไปนะพอเราเติมลมยางเสร็จเรียบร้อยนะครับระบบไฟสีเหลืองตรงนี้มันตรงหน้าจอข้างบนมันยังไม่หายนะต้องมากด reset ก่อน ระบบจึงจะหายไปนะครับ reset ระบบ ที พี เอ็ม เอส ตรงนี้แค่นี้เองนะครับ โอเคระบบ ที พี เอ็ม เอส นะครับผ่านไปแล้วนะครับก็มาที่ต่อมาเลยครับจำกัดความเร็ว นะจำกัดความเร็วนะครับ นี่เลยอ่าเราจะเปิดไหมอยู่ที่เราเลยนะครับล็อกความเร็วนะครับตัวนี้เราจะเป็นการตั้งเตือนความเร็วสมมุติว่าผมตั้งไว้ที่แปดสิบ รถจะไม่ได้ล็อกในความเร็วไว้ที่แปดสิบนะ นะครับแต่ถ้าเมื่อไรเราขับถึงความเร็วที่แปดสิบเมื่อไหร่นะครับจะมีสัญลักษณ์ไฟขึ้นมาบอกตรงนี้ครับเป็นสีเหลืองๆบริเวณนี้นั่นหมายความว่าเป็นอันรู้กันครับว่าเอ้ยเราเกินความเร็วที่เราตั้งเอาไว้แล้วเราควรชะลอความเร็วลงมานะครับจะไม่มีเสียงบอกนะแต่จะเป็นสัญลักษณ์ไฟสีเหลืองให้เราเห็นด้วยสายตาซึ่งมันอยู่หลังพวงมาลัยเราจะมองสังเกตเห็นได้โดยง่ายอยู่แล้วนะครับ โอเค ส่วนโหมดต่อมานะครับโหมดสตาร์ทรถยนต์ครับคุณลูกค้าโหมดสตาร์ทรถยนต์เนี่ยมันคืออะไรโหมดปกติขึ้นรถมาเข้าเกียร์ขับได้เลยครับผมขอกระชับเวลานิดนึงนะนะครับแต่ถ้าเป็นโหมดมือใหม่ปั๊บขึ้นรถมา ผมยังไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัยเลยผมเหยียบเบรกอย่างเงี้ย เข้าเกียร์ไม่ได้ รถจะเตือนเลยว่าคุณอยู่ในโหมดมือใหม่เพราะฉะนั้นถ้าได้อยู่โหมดมือใหม่ครับเราต้องรัดเข็มขัดนิรภัยแบบนี้ด้วยทุกครั้งจึงจะเข้าเกียร์ได้นะครับซึ่งต่อมานะครับโหมดสถิตคืออะไรครับแตะเฉยๆแล้วทำไมมันไม่ข้ามไป โหมดสถิตเนี่ยเป็นโหมดล็อกเกียร์ ล็อกเกียร์คือพูดง่ายๆว่าถ้าบางทีเรามีเด็กๆนั่งรออยู่ในรถ เรากลัวเขามาเล่นระบบเกียร์นะครับแต่อย่างอื่นเล่นได้หมดนะยกเว้นระบบเกียร์นะครับให้ลูกค้ากดที่โหมดสถิตแต่โหมดสถิตจะมีสูตรการกดครับต้องเหยียบเบรกค้าง แช่ไว้ครับจึงจะกดมาที่โหมดสถิตได้ แล้วก็กดตกลงแต่อย่าเพิ่งถอนเท้าจากโหมดสถิตนะ ให้รอประมาณห้าวินาทีจนกว่าฟังก์ชันจะข้ามมาโหมดสถิต ข้ามมาแล้วเนี่ย เข้ากงเข้าเกียร์ไม่ได้เลยครับผมเหยียบเบรกนะเนี่ยเข้าเกียร์ ล็อกไว้เรียบร้อย อย่างนี้ปลอดภัย นี่ครับพอแต่ถ้ากรณีเราอยากจะกลับมาจากโหมดสถิตมาเป็นปกติก็ใช้สูตรเดิมครับเหยียบเบรกครับและก็กดไปที่โหมดปกติและรอประมาณห้าวินาทีครับ นะฮะมันก็จะเข้ามาที่โหมดปกตินั่นเอง โอเคนะพอข้ามมาเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันจบ นะครับ มาถึงฟังก์ชันต่อมานะครับก็คือฟังก์ชันโหมดลากจูงนะครับก็คือโหมดใส่เกียร์ว่างนั่นแหละนะครับเพื่อเวลาเราต้องการจะลากจูงหรือต้องการจะเข็นนะครับโหมดฟังก์ชันนี้นะครับทุกครั้งที่มามีการเข้านะเหยียบเบรก แตะหนึ่งที มันจะเข้าเป็นเกียร์ N ให้ทันที อ่า เอาไว้ใช้กรณีอุบัติเหตุนะครับ ที่เราจำเป็นต้องมีการลากจูงเพื่อเอาไปซ่อมแซมนะนะครับ แต่ถามว่าถ้ากรณีจอดซ้อนคันแล้วเอาไปลากจูงได้ไหม เข็นได้อะไรได้ครับ แต่ใช้คำว่าอย่างนี้ฮะสำหรับรถไฟฟ้านะ ถ้าเลี่ยงได้คนเลี่ยง นะถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็สามารถเข็นได้ นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ อ่ะโอเค ปิดโหมดลากจูงก็กลับมาเกียร์ P เหมือนเดิมนะครับ โหมดแป้นเหยียบเดียวก็คือฟังก์ชันแบบ e-pedal นะฮะแป้นเหยียบเดียวจะคล้ายๆกับโหมด regen พลังงาน ฟังก์ชันนี้เลยครับนะแต่มันจะหน่วงกว่านะครับ ถ้ากรณีเราจะใช้ฟังก์ชันนี้เราต้องจอดรถทุกครั้งนะครับ ถึงจะเลือกการใช้ฟังก์ชันแบบนี้ได้นะครับ มีตั้งแต่ โหมดแป้นเหยียบเดียวเนี่ยมีตั้งแต่เหยียบคันเร่งถอนเท้า รถมันจะหน่วงชะลอความเร็ว จนแบบค่อยๆไหลเดินช้าๆหรือจะให้ชะลอความเร็วจนแม้กระทั่งจอดสนิทเลยก็ทำได้ นะฮะถ้าเป็นภาษาเมื่อก่อนคือ one pedal เดินช้าๆนี่คือ e pedal นะครับซึ่งจะมีสัญลักษณ์ขึ้นตรงนี้ ซึ่งต้องขอบอกก่อนนะครับว่าฟังก์ชันนี้ถ้าใช้แล้วอาจจะติดนะครับ แต่ถ้าคนเริ่มใช้แรกๆ อาจจะต้องอดทนหน่อย เพราะว่ามันจะมีอาการหน่วงกว่าปกติจะไม่ค่อยไหลลื่น เหมือนกับการขับขี่แบบธรรมดานะครับ แต่มีประโยชน์ในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ ถ้าไม่ใช้เราปิดครับ ระบบควบคุมการทรงตัวนี่คือง่ายอยู่แล้วนะเวลาเราเข้าโค้งแรงๆนะครับ ระบบมันก็จะขึ้นเลยครับ เตือนเลยครับว่า มันใช้ระบบฟังก์ชันนี้อยู่นะครับ ควบคุมความเร็วลงทางลาดชันนะครับ เหมือนรถยนต์เลยครับที่ใช้โหมดฟังก์ชันเกียร์ต่ำอันนี้คือง่าย ถ้าใช้แล้วก็เปิดไว้นะครับเวลาเราขึ้นลงเขาชันๆเนี่ย ความเร็วจะล็อกไว้อยู่ประมาณ ไม่เกิน สิบ กิโลเอง ที่ผมทดลองนะนะครับ สัญลักษณ์ก็จะขึ้นตรงนี้ นะครับ อ่า ถ้าเราใช้หมดนะ แต่ถ้าไม่ใช้ก็ปิดครับ โอเค อันนี้คือหน้าที่เราใช้แบบหลักๆ เลย แต่ส่วนใหญ่นะ ที่ผมเจอนะครับ คุณลูกค้าจะเลือกแค่ ไม่ดี normal ก็โหมดสปอร์ตแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือหน้าหลักของเราที่จะใช้งานนะครับ ข้อมูลรถยนต์ก็จะบอกในเรื่องตัวสถานะสถานะของ สภาพ แผ่นกรองอากาศ อ่า ก็มีต้องบอกว่าเครื่องกรองอากาศภายในรถยนต์ระดับ เอ็น เก้าสิบห้า สามารถกรองละอองเกสรฝุ่น เบนซีน แอมโมเนีย พี เอ็ม สองจุดห้า ไวรัสแบคทีเรียได้ทั้งหมดเลย นะครับ แต่ถ้าเราใช้ไปตามระยะทางนะครับ คุณภาพก็จะลดลงนะครับ เวลาเราเข้าศูนย์เช็คระยะก็จะมีการ ทำความสะอาดการเคลมอุปกรณ์ชิ้นนี้ให้ด้วย อยู่ใน การเช็คระยะทุกๆ หนึ่งหมื่น โลนะครับ โอเค นะครับ อันนี้การตั้งค่ารถยนต์เบื้องต้นนะครับ วันนี้ผมก็ได้พูดไปบ้างแล้วนะครับ ผมจะอาจจะยังไม่อาจจะยังไม่ได้ทั้งหมดทีเดียวนะครับ แต่เดี๋ยวนะครับ คลิปหน้าโอกาสหน้านะครับ ผมจะมาขอเชื่อมอ่าสอนในเรื่องของตัวการเชื่อมต่อ ฟังก์ชันแบบบลูทูธฟังเพลงผ่านบลูทูธซึ่งอันนี้ผมมองว่าง่าย แค่เราเข้าที่รูปฟังก์ชันเฟือง เชื่อมบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือเรียบร้อย กดเข้าที่เพลง และเป็นเพลงผ่านบลูทูธก็ฟังเพลงธรรมดาได้แล้ว แต่ถ้าเป็น mirror นะครับ เดี๋ยวผมจะทำใน อี พี หน้า mirroring หน้าจอนะครับ คัดลอกภาพจากจอมือถือขึ้นจอใหญ่บนนี้ ผมว่ายิ่งง่ายครับใหญ่ ง่ายกว่า Android Auto ง่ายกว่า Apple CarPlay นะครับ และเดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ คุณลูกค้า เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมขออนุญาตปิดคลิปนี้ไว้ก่อน เนื่องจากมันยาวแล้ว เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่อกัน เดี๋ยวผมไป อี พี หน้าดีกว่านะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ เอาละครับ คุณผู้ชมนะครับ ก่อนจะไปจริงๆนะครับ ผมขออนุญาตฝากช่องนะครับ Off Neta นะ Off Neta Channel นะครับ ช่องของผมนิดนึงนะครับ รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์และ Subscribe ผมหน่อยนะครับ เผื่อท่านใดนะครับ อยากจะมาดูข้อมูลดีๆแบบนี้อีกนะครับ ผมก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าผู้ใดนะครับ ลูกค้าท่านใดเนี่ยอยากจะออกรถกับโปรโมชั่นดีๆกับเซลล์ออฟนะครับ ก็ติดต่อมาที่ผมเบอร์เดิมได้เลยครับ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ โทรเบอร์นี้นะครับ แอดไลน์ได้ ไม่ได้เปลี่ยนเบอร์ไปไหน แล้วเจอกันครับ